สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Drive X อีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Kubota นั่นก็คือ Kubota L4708 ปี 2026 รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งงานเกษตร งานก่อสร้างขนาดเล็กงานขนส่งและงานทั่วไปที่ต้องการความแรง ความทนทานและประสิทธิภาพสูงสุดไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรมือใหม่หรือมืออาชีพ Kubota L4708 รุ่นปี 2026 จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้การทำงานของคุณง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น วันนี้เราจะพาไปดูทุกมุมตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกห้องคนขับเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนระบบไฮดรอลิกการใช้งานจริงฟีเจอร์พิเศษการบำรุงรักษาและข้อดีข้อควรระวังเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก่อนเลือกซื้อ เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของ Kubota L4708 รุ่นปี 2026 ดีไซน์ของรถแทรกเตอร์รุ่นนี้ยังคงความแข็งแกร่งและทันสมัยตามสไตล์ Kubota โครงสร้างทำจากเหล็กคุณภาพสูงแข็งแรงทนทานสามารถรองรับการใช้งานหนักต่อเนื่องได้เป็นเวลานาน ไฟหน้าเลดให้แสงสว่างชัดเจนเหมาะสำหรับการทำงานในตอนเช้าตอนเย็นหรือแม้กระทั่งกลางคืนตัวถังถูกออกแบบให้สามารถเข้าถึงจุดบำรุงรักษาได้ง่าย ลดเวลาที่ต้องใช้ในการดูแลรักษา นอกจากนี้ยังมีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้ในวันที่อากาศร้อน เมื่อเข้ามาที่ห้องคนขับสิ่งแรกที่คุณจะรู้สึกคือความกว้างขวางและความสบาย เบาะนั่งสามารถปรับได้หลายระดับ รองรับสรีระร่างกายลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นผิวขรุขระ พวงมาลัยปรับระดับได้ตามความถนัด ระบบเกียร์ถูกจัดวางใกล้มือใช้งานง่าย แม้เป็นมือใหม่การควบคุมต่างๆอยู่ในระยะเอื้อมทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย มุมมององค์การขับขี่ดีเยี่ยมกระจกบังลมกว้างช่วยให้เห็นพื้นที่ด้านหน้าและด้านหลังชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานโดยเฉพาะเมื่อถอยหลังหรือยกอุปกรณ์ต่อพ่วง ในเรื่องเครื่องยนต์ Kubota L4708 รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบขนาดประมาณ 2.4 ลิตรให้กำลังแรงม้าเหมาะสมกับงานหนักและต่อเนื่อง ระบบหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูง เผาไหม้สมบูรณ์ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นระบบควบคุมเครื่องยนต์อัจฉริยะสามารถปรับการจ่ายน้ำมันตามภาระงานจริง ช่วยลดการปล่อยไอเสียทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ทำงานได้ดี ช่วยรักษาอุณหภูมิให้คงที่แม้ใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ระบบกรองอากาศยืดอายุการใช้งาน ลดฝุ่นและสิ่งสกปรกเข้าสู่เครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพในทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ฝุ่นเยอะดินเหนียวหรือพื้นที่ชื้นแฉะ ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้ง 2WD และ 4WD สำหรับพื้นที่ทั่วไป 2WD ก็เพียงพอแต่สำหรับพื้นที่ทุรกันดารพื้นเลนหรือพื้นที่ลาดชันระบบ 4WD จะช่วยเพิ่มแรงฉุดลากและการยึดเกาะทำให้ล้อไม่หมุนฟรีแม้พื้นลื่น ระบบเพลาหน้าและเฟืองท้ายแข็งแรง ทนแรงบิดสูงทำให้สามารถลากอุปกรณ์หนักได้อย่างมั่นใจ การเปลี่ยนเกียร์ของ L4708 ทำได้ง่ายและลื่นไหลมีทั้งเกียร์แมนนวลและ Power Shift ช่วยลดแรงกระชากและให้การขับขี่ราบรื่นแม้ลากอุปกรณ์หนักหรือขึ้นทางลาดชัน ระบบคันเร่งไฮดรอลิกตอบสนองไวช่วยควบคุมแรงลากและความเร็วได้อย่างแม่นยำ ระบบไฮดรอลิกเป็นหัวใจสำคัญขององค์การใช้งานเกษตร Kubota L4708 มีระบบไฮดรอลิกกำลังสูงพร้อมแรงยกมากพอสำหรับยกอุปกรณ์หนัก เช่นคัลทิเวเตอร์ แพลนเตอร์หรือ header disc สามารถต่อพ่วงได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้รถแทรกเตอร์คันเดียวทำงานได้หลายรูปแบบ ระบบปรับแรงดันไฮดรอลิกอัตโนมัติช่วยให้การยกและลดอุปกรณ์เป็นไปอย่างราบรื่น ลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ เทคโนโลยีของ Kubota L4708 รุ่นปี 2026 มีจอแสดงผลดิจิทัลแสดงข้อมูลการทำงานอย่างละเอียด เช่นรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันความเร็วและสถานะไฮดรอลิกจออ่านง่ายลดความเสี่ยงเกิดปัญหาระหว่างทำงาน นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษา ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้ว่าต้องตรวจเช็คจุดใดบ้าง ลดโอกาสเกิดความเสียหาย สำหรับการใช้งานจริงเราได้นำ L4708 ไปทดลองในพื้นที่เกษตรทั้งการไถพรวนดันดินขุดบ่อและลากพ่วงหนักพบว่ารถแทรกเตอร์รุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกงาน เครื่องยนต์แรงพอแม้ลากอุปกรณ์หนักกว่า 1,000 กิโลกรัม ระบบขับเคลื่อน 4WD ทำให้ยึดเกาะดินดีแม้พื้นเปียกหรือโคลนไม่ทำให้ล้อหมุนฟรี การไถพรวนพื้นแข็ง L4708 ทำงานได้มั่นใจเครื่องยนต์ไม่กระตุกระบบเกียร์ตอบสนองเร็วเสียงเครื่องยนต์ไม่ดังเกินไประบบกันสะเทือนลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้ผู้ขับขี่ไม่เหนื่อยล้าหลังทำงานหลายชั่วโมง การบำรุงรักษาก็ง่ายอุปกรณ์ต่างๆ เช่นแบตเตอรี่กรองอากาศและจุดเติมของเหลวเข้าถึงง่ายไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและของเหลวทำได้รวดเร็ว ลดเวลาหยุดเครื่องนอกจากนี้ยังมีคู่มือบำรุงรักษาที่เข้าใจง่าย พร้อมตารางตรวจเช็คตามรอบเวลา ข้อดีของ Kubota L4708 คือเครื่องยนต์แรงทนทานประหยัดน้ำมันระบบไฮดรอลิกมีกำลังสูงรองรับงานหนักได้ดีดีไซน์สวยทันสมัยเข้าถึงจุดดูแลรักษาง่ายใช้งานจริงตอบโจทย์ทั้งงานเกษตรและงานทั่วไป และมีศูนย์บริการครอบคลุม ข้อควรระวังเช่นราคาสูงกว่าบางรุ่นขนาดตัวใหญ่อาจไม่เหมาะกับพื้นที่แคบมาก และควรตรวจเช็คตามรอบบำรุงรักษาเสมอ สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์สักคัน Kubota L4708 ปี 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับเกษตรกรฟาร์มเล็กใหญ่หรือผู้ประกอบการที่ต้องการรถแทรกเตอร์แข็งแรง ใช้งานหลากหลายฟังก์ชันครบและบริการหลังการขายดี สรุปแล้ว Kubota L4708 ปี 2026 เป็นรถแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ทั้งงานเกษตรงานลากพ่วงและงานทั่วไปมีเทคโนโลยีช่วยลดความเมื่อยล้าและเพิ่มความปลอดภัย เครื่องยนต์แรงระบบขับเคลื่อนและไฮดรอลิกครบครัน ใช้งานง่ายและดูแลรักษาง่ายเหมาะสำหรับทุกคนที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์คุ้มค่าและทนทาน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive X เพื่อไม่พลาดเนื้อหาเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์และเครื่องจักรเกษตรใหม่ๆแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ